สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง SME to AEC Plus รายการที่จะพูดถึงประสบการณ์ดีๆ ข้อมูลและข่าวสารสำหรับ SME ที่สนใจไปทำตลาดใน AEC แล้วก็ในประเทศอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของบังคลาเทศนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยคุยกันไปหลายเรื่องทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เข้มข้นขึ้น เจาะลึกมากขึ้น ซึ่งวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญก็ยังเป็นท่านเดิมใช่ไหมครับคุณไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์บอยยังน่าสนใจและน่าติดตามอยู่นะคะเกี่ยวกับการตลาดด้านบังคลาเทศนะคะแล้ววันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะอาจารย์วันนันทศรีท่านที่ปรึกษาบริษัท BZ Matching ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งครับอาจารย์วันครับ คนที่แล้วคุยกันไปเรื่องของโอกาส
น่าสนใจมากเลยค่ะ
อาจารย์วันเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ในครัวนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอาหารคนบังคลาเทศก็สนใจสินค้าของเราสินค้าของประเทศไทย
หัวจดเท้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปกระทั่งเรื่องของ cosmetic เรื่องการแต่งงานก็สนใจทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับอยากให้อาจารย์วันเล่าให้ฟังต่อเนื่องอีกนิดหนึ่งครับ นอกเหนือจากสิ่งที่คุยกันมาจากตอนที่แล้วเนี่ยมีโอกาสอะไรสำหรับผู้ประกอบการชาวไทยที่จะไปทำตลาดที่บังคลาเทศได้อีกครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันว่าเราเอา concentrate คนไทยแล้วกันนะครับ
อืม
คนไทยที่นั่นเนี่ยมันมีประมาณสัก300คน
อืม
แล้วก็ทุกคนเนี่ยเขาก็มีอาชีพที่ธุรกิจไทยอยู่ที่นั่นก็มี CP
อืม
ขายอาหารสัตว์นะครับ
ค่ะ
อืม
อิตาเลียนไทยก็ทำถนน
อืม
แล้วก็มีโครงการปลูกต้นมะพร้าว10 ล้านต้นชายทะเลอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
บริษัทเครื่องหนัง บริษัทน้ำแร่ มโนราข้าวเกรียบมโนรามาม่านะครับ
อืม
แล้วก็มีอาหารไทย
อืม
อาหารไทยเนี่ยจะเป็นที่นิยมที่สุดของบังคลาเทศ
อืม
นะครับ
อืม
หมายถึงว่าใครได้ไปกินอาหารไทยถือว่าเป็นคนที่อัปเกรดอย่างนี้ครับ
อืม
อืมอืมอืม
ทีนี้โอกาส
ค่ะ
หลักๆของทำไมเราต้องไปบังคลาเทศ
ครับ
บังคลาเทศก็เป็นสมาชิกของบิมเทค บิมเทคก็คือประเทศในอ่าวเบงกอลก็มีบังคลาเทศ
วินเทค
อินเดียนะครับ พม่า ภูฏานศรีลังกาและไทย
อืม
เขาทำข้อตกลงทางการค้ากัน บังคลาเทศก็เป็นหัวหน้าทางด้านการค้า ไทยก็เป็นเรื่องสุขภาพ ภูฏานก็เป็นวัฒนธรรมแบบนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
มีข้อตกลงกันในเรื่องทำการค้า ฉะนั้นถ้าเราไปค้าขายกับประเทศพวกนี้ มันก็จะต่อไปถึง เพราะเขามียุโรปอยู่แล้วถูกไหม เขามีอเมริกาอยู่แล้ว
ครับ
เขามีสแกนดิเนเวียอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็ค้าขายกับตะวันออกกลาง
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ตะวันออกกลางก็ค้าขายกับแอฟริกา ถ้าเราติดต่อบังกลาเทศแล้วมีการค้าโดยที่เราไม่ชำนาญเรื่องลูกค้า
ครับ
เราไปจอยกับเขาเขาชำนาญเรื่องลูกค้า แล้วเขาได้สิทธิ์ทางภาษี แต่เราชำนาญเรื่อง product เราจะกลายเป็นเราได้ลูกค้าเกือบครึ่งโลก เกินครึ่งโลก
จะแปลว่าสามารถอาศัยเขาเนี่ยทำการส่งสินค้าไปยังภาคอื่นๆหรือภูมิภาคอื่นในโลกได้ด้วย
เขาส่งกันอยู่แล้วครับ
อืม
เขาติดต่ออยู่แล้วประเทศมุสลิมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นี่แหละคือโอกาสที่ไทยน่าจะมอง
อืม
เพราะเข้าอินเดียก็สารพัดว่าเห็นไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสินค้าที่เขาสั่งเนี่ยเขาสั่งอินเดียพวกของกินเกษตรต่างๆ สิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
อืม
เรื่องการก่อสร้าง คือถ้าเราขึ้นไปบนตึกบางประเทศเนี่ยเราเอาน้ำเทไม่รู้น้ำไหลไปทางไหนมันไม่ไหลลงมาข้างล่าง บางทีมันไหลย้อนกลับไปบ้างอะไรพวกนี้
ครับ อืม
นี่คือเขาอยากได้นะครับเขาใช้อิฐมาทุบเป็นหินเพื่อไปก่อสร้างเป็นผนัง
อืม ครับ
ตึกอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรื่องที่สองก็ที่อยากได้เรื่องสุขภาพเรื่องโรงพยาบาล อย่าลืมว่าผม
อืม
อืมค่ะ
ได้พูดว่าครั้งที่แล้วว่าคนป่วยเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
อืม
เช่นโดยเฉพาะเรื่องฟันเรื่องอะไรเขาจะร้อนใน เพราะอาหารเขาเป็นอาหารร้อน
ค่
ครับ
กินน้ำน้อย
ะ อืม
ฉะนั้นเรื่องเหงือกเรื่องฟันก็เป็นกันทั้งประเทศ
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องที่สามก็เรื่อง อาหารที่อยากได้ มหาวิทยาลัยดักกาก็ยังเอาหลักสูตรอาหารไทยไปทำที่นั่น
อืม
อืม
พระเทพก็เอาเศรษฐกิจพอเพียงไว้ที่นั่น
ครับ
แล้วก็เรื่องของช่วยเหลือเยาวชนอะไรต่างๆ อยู่นั่นเลย
อืม อืม
นี่แหละครับสิ่งที่ บังกลาเทศก็ต้องการ
เขาต้องการ
ตอนนี้เขาก็มีประมงใช่ไหมที่เขาเหลือ เขาก็ส่งออกประมงได้ แต่เขาก็ต้องการเทคนิคการประมงจากไทย
อืม
ทุกวันนี้เหลือบริษัทประมงอยู่บริษัทเดียวที่จอยกับบังกลาเทศอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับ เรื่องเราเล่ามาแค่นี้ก็คงเข้าใจว่า ถามจริงๆนะครับท่านผู้ ทำ SME ทั้งหลาย ท่านพยายามทำ product สินค้าอย่างดีอย่างเลอเลิศทุกอย่างเพื่อไปประเทศที่เจริญ
อืม
แต่ประเทศเหล่านั้นมองท่านเป็นพลเมืองอันดับสอง
อืม
ทำไมท่านไม่เอาเครื่องพิมพ์แบงก์ไปทำแบงก์ไปทำที่บังกลาเทศ
ค่ะ
เพราะเขามองเราเป็นพระเจ้า
ค่ะ โอ้ค่ะ
อืมอืม
ทำไมครับแล้วเขามีตลาดทั่วโลก
อืม
ทำไมเราไม่ทำ
อืมอืม
นี่สิ่งที่ผมสงสัยนะครับ
อืม
ว่าทำไมไม่ไป
ค่ะ
อืม
หรือมีปัญหาเรื่องภาษาไหม
อืม
เราไปประเทศไหนเราก็ได้หมดอยู่แล้วครับ เพราะเราเป็นผู้ประกอบการ
อืม
ค่ะ
อืม
มีเคสเล็กๆ จะเล่าให้ฟังว่าความซื่อของบังกลาเทศเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อผมไปจัดงานนิทรรศการครั้งแรกเนี่ย เราก็เอาธงไทยคู่กับธงบังกลาเทศขึ้นไป
ครับ
อืม
เขาก็เอาธงบังกลาเทศขึ้นอย่างเดียว
อืม
เราถามว่าทำไม เขาก็ไม่ขึ้น3 วันเขาไม่ขึ้นจนเราโกรธ สุดท้ายเขาเอาขึ้น เขาบอกว่าเขาหาลอกไม่ได้
อืม
เอ๊ะทำไมต้องเอาลอก เพราะก็ดูโทรทัศน์ไทย เอาเช้าเอาขึ้น เย็นเอาลง
อ๋อ
ถ้าเราไม่เอาขึ้นไม่เอาลงเขาก็จะมีปัญหา
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็หมายถึงว่า ตัวผมจะมีปัญหา
ค่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ะ
ผมไปเข้าห้องน้ำ เขาจะไล่คนออกอะ
อืม อืม
ห้องน้ำสาธารณะเนี่ย
ครับ
ผมเข้าคนเดียว
อื
อืม
แต่ตอนนี้คงไม่ใช่ละ
ม
สมัยก่อนเนี่ยเราไปก็เราก็เข้าห้องน้ำคนเดียว
อืม อืม
เขามีชายทะเลที่ยาวที่สุดการท่องเที่ยวก็นิยมเขาชอบมากอยากให้เราเนี่ยไปเทคโนโลยีการท่องเที่ยวมากเลย
อ่า
ครับ
ทะเลยาวที่สุดในโลกอยู่ที่บังกลาเทศที่เขาบอกว่าทะเลสวยมาก
อืม
ทุกคนไปที่ทะเลเนี่ยไม่เคยอาบน้ำเพราะว่าเขามีเรื่องปัญหาเรื่องชุด เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคนไปยืนสูดอากาศที่ชายทะเลไปยืนดูทะเลแล้วก็กลับ
ไม่เคยลงน้ำ
อืม
เขาไม่อาบน้ำก็เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่อง ข้อกำหนดในการแต่งตัว
อ๋
แล้วก็ชุดสลีอะไรเงี้ย
อืม
ออ๋อค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยผมก็อาบน้ำคนเดียวคนเป็นแสนดูก็ผมดูอาบน้ำคนเดียว
อืม
นะครับนี่คือบังกลาเทศ
อืมลองเล่าให้ฟังสักกรณีศึกษาสักนิดหนึ่งครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ที่เป็นผู้ประกอบการไทย แล้วก็เอาสินค้าหรือว่าไปทำธุรกิจอย่างบังคลาเทศมีตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังสักหน่อยไหมครับ
เอาอย่างนี้ครับ การจะทำบังกลาเทศให้สำเร็จเนี่ย
อ่าปัจจัยความสำเร็จค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ต้นแล้วเราก็การสื่อสารไม่ดีผมมีลูกน้องอยู่ทุกจังหวัดนะครับขาย
อ๋อค่ะ
อืม
ทอฟฟี่ขาย พวกเครื่องดื่มพวกอะไร
อืม
เราก็มีลูกน้องทุกจังหวัดแต่ไม่เคยเจอหน้ากัน รายงานโดย SMS สิ่งที่ผมเลือกทำจะประสบผลในบังกลาเทศนั้นอย่าไปติดต่อพ่อค้า
อืม
ค่ะ
อืม
ต้องติดต่อคนที่รวยในท้องถิ่น
อ๋
ครับ
มีโกดังนะครับ
อ
อืม
แล้วเราก็ติดต่อเขาโดยให้ลูกน้องเนี่ยไปหาออเดอร์มา แถบนั้นทั้งหมดแล้วก็มาถามเขาว่าเอาไหม
ครับ
ถ้าเอาเราก็แบ่งคนละครึ่ง
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าพอเอาเราก็มาสั่งสินค้าไทยส่งไปแล้วก็ส่งให้เขาแล้วก็เก็บเงินมากำไรครึ่งหนึ่งที่เหลือเขาก็ตามเอาเอง
อันนี้ก็เป็นวิธีนะเป็นวิธีที่เรา
อ๋อค่ะ เยี่ยมเลย
แล้วก็การจ่ายเงินเดือนเราก็จ่ายผ่านเขาเขาก็หักเงินเดือนจ่ายลูกน้องผมมีลูกน้องอยู่ตอนนั้นค่าแรงบางประเทศถือว่าถูกที่สุดตอนนี้ก็ยังถูกอยู่
จะ ครับ ครับ อืม
เป็นคนที่ขยันมีคนที่อดทนนะคนบางประเทศแล้วก็ทำงานกับต่างชาตินี่ก็จะทุ่มเทเต็มที่
อืมอืม อืม
ตอนนี้อุปสรรคของเขาบางอย่างมันก็เป็นเรื่องของฮาตันเรื่องการเมือง
ครับ
เรื่องของการไฟฟ้าบางคนบอกว่าไฟฟ้ามันดับมากกว่าติดนะอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
เรื่องของการจราจรเรื่องของอะไรต่างๆเราเป็นคนไทยเราทำงานบนออฟฟิศนะ
ครับ
จะปิดจะถูกเราทำงานทุกวัน
อื
อืม
เปิดแล้วก็ไปส่งของ
ม
อืม
ปิดแล้วก็อยู่กับที่
อืม
ครับ
ฉะนั้นโอกาสทำเรื่องปั่นไฟอะไรต่ออะไรใครทำพวกนี้ไปที่บางประเทศนะได้โอกาสแน่
ค่ะ
แต่ใน EPZ ของเขาในศูนย์ส่งออกนั้นไม่เคยมีดับไม่เคยมีปิด
อืม
ทุกอย่างดีกว่าประเทศไทยอีก
อืม
คนงานขยัน แต่ละโรงงานมีเป็น 4-5 พัน คนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อยู่ที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรอย่าไปมองว่าเขาต่ำกว่าเรา
อืม อืม
ขอให้คิดว่า อย่างเรื่องการ display สินค้าใหม่ๆผมไม่เข้าใจ
อืม
ผมขายเครื่องดื่มเขาก็ไปตั้งกับ คู่กับยาฆ่าแมลง
ครับ
เราตู้เย็นมาเอาเครื่องดื่มใส่เขาก็ถอดปลั๊กออกเพราะว่าเขาบอกเขาไม่กินน้ำเย็นความจริงเขาคือประหยัดค่าไฟแพง
<laughs> ค่ะ
อืม
แต่แก๊สของเขานี่ถูกก็คือเปิดในครัวแก๊สขึ้นมาเลยต่อท่อ
อ๋อค่ะ
ครับ
เขาใช้แก๊สธรรมชาติมากที่สุดรถเขาก็ใช้แก๊สหมด
อืม
สิ่งที่เราได้เห็นตอนนั้นก็คือว่าเขา display สินค้าไม่เป็น
อืม
อืม
เมื่อเราไป display เรากลับเขาก็เอาเหมือนเดิม
อ
อืมื
ม
นะนี่คือบังกลาเทศแต่ทีนี้ถามว่า ยังไงก็อยู่ที่เรา
อืม
เราจะทำไงให้เราประสบความสำเร็จ การทำบัญชีก็ตรงไปตรงมานะครับ
อืม
คอมพิวเตอร์เขาก็มี ระบบแบงก์ก็ดี
อืม
เอาเงินออกจากประเทศเดี๋ยวนี้ก็อนุญาตแล้ว
อืม
แบงก์ที่นู่นก็คืออย่างแบงก์ของ Exim Bank เนี่ยก็เป็นของเอกชนมีแบงก์ 30 กว่าแบงก์
อืม อืม
ค่ะ
เขาเป็นระบบอังกฤษ เพราะฉะนั้นสินค้าเขาต้องเป๊ะอย่างเช่นเครื่องดื่มเนี่ยเขาจะต้องมีคาเฟอีนเท่านั้นเท่านี้อะไร
อืม
คือศึกษาข้อกฎหมายให้ดีครับอย่างรถเก่าเนี่ยอะไหล่เก่านี่เขาต้องการมากเขาซื้อมาแต่เราไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตบางทีเขาไม่เชื่อเราต้องเกียร์ว่ามันผลิตในประเทศไทยนะเขาต้องซื้อจากประเทศผู้ผลิตเท่านั้น แต่เป็นสินค้าเก่าหรืออะไรต่างๆก็ไม่สำคัญ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนมีข้อมูลเยอะแยะมากทีเดียวนะครับ
มีโอกาสเยอะมากเลยค่ะ
ผมว่าคุยยังไงเนี่ยก็คงจะไม่จบง่ายๆแล้วนะฮะแต่เนื่องจากวันนี้เวลาเราก็หมดลงแล้วนะครับผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งที่อาจารย์วันเล่ามาทั้งหมดเนี่ยครับอุปสรรคมันก็หมายถึงโอกาสด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
อะไรที่ไหนที่มีอุปสรรคก็เยอะมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวขอนิดนึงครับ
วันมากเลยนะครับ
ในฐานะของ BZ เนี่ยเรามาคิดเรื่องนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะดีลพ่อค้าที่บังกลาเทศโดยตรงให้ ผู้SME ไทยอยากจะดีลกันเดียวๆหรือจับคู่กันยังไงบอกเรา เราจะจัดการเรื่องนี้ให้ไปที่บังกลาเทศโดยตรงแล้วก็ท่านก็ทำธุรกิจด้วยกันครับผม
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆขอบคุณครับ
เยี่ยมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอกาสยังมีอยู่ในทุกที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งในบังคลาเทศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านกำลังสนใจเรื่องของประเทศบังคลาเทศอย่ารีรอนะครับวันนี้ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับช่วง SME to AC Plus ได้ใหม่สำหรับวันนี้ผมคุณไหมแล้วก็อาจารย์วันขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ